สรุปว่าวันนี้ผมไม่ได้พูดคุย กับท่านผู้เกียรติผมก็พูดคุยของผมคนเดียว อ่านะครับ อ่าก็ทดสอบระบบอยู่คนเดียว อ่า ใจใจจริงอยากจะให้มีท่านผู้มีเกียรติเข้ามาพูดคุยกัน อ่า แต่ก็ เขาเข้าใจนะว่าแต่ละท่านแต่ละคนเวลาก็ไม่ตรงกัน ส่วนผมเวลาผมไลฟ์สดตามภาษาของผมซึ่งก็อาจจะเป็นกลางวันมั่งหรืออะไรเงี้ย มันก็ ว่างไม่ตรงกัน อ่าแต่ก็ขอให้ท่านได้ทราบว่าเป็นความพยายามที่ ผมจะสื่อสารพูดคุยกับท่านผู้มีเกียรติ อ่า ดีกว่าพูดคุยอยู่คนเดียว <laughs> อ่าเชียงรายรำลึกจบแล้วอ่า อ่าเชียงรายรำลึกจบแล้ว ทำไงดี ย้อน อ่า เพลงอื่นล่ะ อ่าผมว่า เพลง ลองไปฟังน้องฝนธนสุนทรไหมฮะ เชียงรายรำลึกของน้องฝนธนสุนทรอ่าลองดู แต่เวลาไลฟ์ไลฟ์ ไลฟ์เฟซบุ๊กซ้อนไลฟ์อ่าไลน์วิดีโอคอลเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียง เสียง ของ ลำโพงดังเบาไปนิดหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเช็ค เช็คอ่า มิกเซอร์หน่อยนะครับ นั่นไงว่าแล้ว อ่าโอเคละ
นราตรีหนึ่ง
อ่าดังขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว <laughs> อ่า
เชียงรายฟ้า
อ่า
คืนนั้นวาแวง
อ่า
ด้วยแสงจันทร
ก็เอาอันนี้บังบังไว้นิดหนึ่ง นะ ริมน้ำกกเย็น เอ๊ะพอมีเพลงอย่างนี้อ่ะ ในภาษาเสียงเพลงในภาษาเสียงเพลง ขณะสมมุติว่าผมไปเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ intro อ่านะครับ ดาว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 ฮะ ดาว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 เนี่ยก็คือเรียนเสียง ผม ผม กำลังทำให้ท่านดูว่า ภาษาเสียงเพลง ในการที่เราจะ จับว่าเสียงเสียงที่เราได้ยินนั้น เป็นเสียงใดเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นเครื่องดนตรีด้วยก็ไม่เชิงไม่ต่างกับการแกะเพลงด้วยเครื่องดนตรีภายนอกแหละครับแต่อันนี้คือเราใช้เครื่องดนตรีภายในคือ คือกูจริงของเราอ่านะครับก็คือหลอดเสียงของเราดังนั้นก็จะต้อง อ่า เรียนเสียงเปล่งเสียงเพื่อเรียนเสียง นะครับ อ่าสมมติว่า ข้ามข้ามไปที่ทำนองเลยนะ ดือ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 นะฮะ ดือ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 ผมเรียนเสียงได้ตรงกับทำนองเพลงจริงไหมฮะ ดือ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  ฮะ ดือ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 เนี่ยเสียงที่หกละอ่ะดือดือดือเนี่ยนะครับ เอาที่ทำนอง นะครับ
นราตรี
เอาแค่นี้ก่อน นาราตรีหนึ่งนะอันนี้ผมร้องได้ตรงกับเสียงทำนอง เสียงร้องเขานาราตรีหนึ่งถอดถอดเนื้อร้องออก เหลือแต่เสียงฮัมดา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 ฮะ ฮะ ทำให้ได้อย่างนี้ก่อน นะโดยหลักการแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว step ต่อมามันจะตามมาแต่ step แรกคือเปล่งเสียง ตาม ต้นฉบับที่ได้ยินให้ได้ก่อนนะเพื่อเพื่อที่จะทำตัวเองเป็นเสียงดนตรีเป็นเครื่องดนตรีก็จะจะจะทำให้เราสามารถนะพอฝึกไปสักระยะหนึ่งเราจะสามารถจะดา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 ห้าสามหนึ่งหก ดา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 เสียงที่ห้าเสียงที่สามเสียงที่หนึ่งเสียงที่หกต่ำดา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  แล้วเอารู้แค่นี้ก่อนเลยว่ามันเป็นเป็นเสียงที่ ห้าสามหนึ่งหก ส่วน มันจะเป็นชื่อตัวโน้ตใด นะ เป็นเรื่องอีกเป็น step advance ขึ้นไปอีก <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลายท่านบางท่านบอกโอ้โหมันมันมันยุ่งยากท่านครับกว่าที่เราจะมาพูดภาษา มนุษย์ <laughs> ภาษาคนภาษาไทยของเราได้เนี่ย เราเราก็ฝ่าฟันกันมาแต่เราเราอยู่ในบริบทเราไม่รู้ไงว่ามันยาก แล้วแล้วพออยู่ในบริบทว่าเขาเรียกมันพาไปบริบทสิ่งแวดล้อมมันพาไปก็เลยไม่รู้มันคุ้นมันเคยมันชินจริงๆใช้เวลานานมากนะกว่าเด็กคนหนึ่งจะพูดได้เนี่ยนะครับอ่าไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อลองไปจับเวลาดูเด็กที่คลอดมาจาก ครรภ์มารดาเนี่ย คลอดปุ๊บลงมาแบเบาะมาปุ๊บเนี่ยกว่าที่เขาจะพูดได้เนี่ยหลายเดือนนะ นะเผลอๆเกือบปีเป็นปีอ้อแออ้อแออ้อแออย่างเงี้ยเนี่ยครับแต่แต่เราจำไม่ได้ไง เพราะงั้น ภาษาเสียงเพลงก็เหมือนกันขณะที่เรากำลังเริ่มมารู้จักมาหัดมาหัดฝึกฝนเปล่งเสียงตามเนี่ยเราเป็นเด็กทารกทางด้านภาษาเสียงเพลงไง มันก็จะรู้สึกว่ายากแล้วที่ทีนี้เราอยู่ในบริบทของผู้ใหญ่ที่ต้องไปฝึกเป็นเด็ก ในในภาคของภาษาเสียงเพลงเราก็จะรู้ นะเป็นเป็นธรรมดาปกติเลยครับผมเมื่อตั้งนานกว่าจะมาจับหลักได้นะครับ ซึ่งมันมีรายละเอียด ซ้อนเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับจนจนกระทั่ง ยากที่จะอธิบายเดี๋ยวผมขยายขึ้นไปดูนิดนึงนะครับว่าอยากทราบว่า ตอนนี้ Facebook แจ้งว่า มี มี ท่านเข้ามารับ นะนะครับมีท่านประเสริฐศักดิ์แสงวงศ์และท่านโพธสิทธิ์นะครับ อ่าเนี่ยเข้ามา อ่าเข้ามากด ไลค์ให้กับ การการไลฟ์สดครั้งนี้อยู่นะครับ อ่าก็ยินดีต้อนรับของท่านแต่แต่ท่านคงไม่ได้ ชมอ้อมีท่านรับชมอยู่ท่านใดอ่ะ อ่าท่านใดอ่ะอ่า อ่ามองมองไม่เห็นอ่ารับชมอยู่ แต่แต่ผมมองไม่เห็นจริงๆนะว่าว่าว่าผมผมทำไงผมจะรู้ว่าเป็นท่านใด เออมีมีทักทายไหม มีทักทายไหมไม่ไม่รู้จริงๆนะ <laughs> มี มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมอยู่นะครับ อ่า เป็นไปได้ไหมที่จะติดต่อกันสองท่านนี้ไม่ทราบแต่รู้รู้ว่าอ่า ท่านประเสริฐ แต่ท่านกดหัวใจ กดยกนิ้วโป้งอีกท่านหนึ่งท่าน ท่านที่ อ่า กด หัวใจแดงอ่าก็ก็คงอีกท่านหนึ่งนะอ่าสวัสดีครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าใครไง อ่าแล้วทีนี้ ถ้าถ้าท่านที่กำลังชมอยู่นั้น อ่าอยากจะพูดอยากจะคุยท่านก็ต้องต้องใช้ไลน์ ใช้ใช้ไลน์ นะครับท่านต้องเข้าเข้ามาที่ไลน์ไม่ทราบว่าเห็นไหมฮะอ่า add ไลน์ add ไลน์บ้านพินแก้วครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง เก้า สาม สี่ อ่านะครับแล้วผมผมก็ พอเข้าเข้า add ไลน์มาแล้วท่านก็เข้ามาที่ อ๋อมีมีท่านเข้ามาดูที่ไลน์สองท่านนะแต่ว่าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าร่วมไลฟ์สดด้วยเอ่อถ้าท่านสามารถเข้ามาร่วมไลฟ์สดได้เลยนะครับเข้ามาพูดคุยได้ อ่า เชิญนะครับไม่ทราบท่านใดของของไลน์กลุ่มไลน์นี้ไม่ทราบนะหรือว่าแค่เข้ามาชมก็ไม่ทราบ อ่านะครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือผมพยายามที่จะ มิกความสามารถของ ของเอ่อ ไลน์ไลน์วิดีโอคอลที่เป็นประชุมกลุ่มไลน์ กับการการไลฟ์สดของ Facebook แล้วก็ให้มันสามารถจอยไปไปได้โอ้มันคงกินทรัพยากรของคอมพิวเตอร์มากเลยนะครับแต่ว่าอ่าก็ธรรมดาเนาะ อ่า เดี๋ยว ผมผมลองปิด Facebook อันหนึ่งนะครับแล้วเปิดเปิด Facebook ใหม่ อ่าเปิด Facebook ใหม่ แต่ Facebook อันอันที่กำลังไลฟ์สดก็อยู่ด้านด้านด้านทางซ้ายนั่น อ่า ที่ที่ story เขาบอกว่า อ่าแต่ผมผมเข้าไปที่ ไหนว่ามีท่านผู้มีเกียรติชมอยู่ท่านหนึ่งอ่าแล้วก็มีภาพภาพหน้าจอของฝนธนสุนทรขึ้น อย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็คงจะ อ่า เข้าไปเปิดฟังดูว่าการไลฟ์สด ไปด้วยแล้วก็ประชุมไลน์กลุ่มไปด้วยเนี่ย มันจะส่งผลยังไงให้ให้กับกระบวนการเรียนรู้ภาษาเสียงเพลงได้ด้วยนะครับเอาละกลับมากลับมาที่ ถอดถอดเนื้อทำนองดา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  นะดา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 ใช่ไหมเราเป็นเนื้อเนื้อเพลงณราตรีหนึ่ง ซึ่งยังฝังใจเชียงรายฟ้าแจ่มอันนั้นเป็นเอาเป็นอันเป็นเนื้อเพลง แล้วเวลาร้องณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจนะครับเชียงรายฟ้าแจ่มอ่าผมย้อนนะครับอ่าเราลองลองไปพร้อมณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม อ่ะ นั่นเป็นการคำร้องที่อยู่ในทำนองเพลงด้วยณราตรีหนึ่งอ่ะถอดถอดเนื้อออกดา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  ดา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 เห็นไหมครับผมเปล่งเสียง ไม่ได้เอาความเพราะของการร้องเพลงแต่เปล่งเสียงให้มันตรงตามทำนองด้วยเครื่องดนตรีที่ที่มนุษย์ทุกคนมีซึ่งถ้าท่านทำท่านก็จะเหมือนผมก็คือเปล่งเสียงเป็นแม่ดาหรือเป็นแม่ลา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 แล้วแต่ท่านบางท่านจะถนัดลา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 บางท่านของผมถนัดแม่ดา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 บางท่านอาจจะถนัดแม่ปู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 ก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ได้ให้มันเป็นทำนอง เพลงที่เราได้ยินแล้วมันตรงไง ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วพอตรงนี้นะก็เป็น step แรกว่าเปล่งเสียงได้ ถูกต้อง แล้วก็จะค่อยเรียนรู้ต่อไปว่าถอดออกมาเป็นเนื้อทำนองว่าเราใช้เสียงลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยท่านท่านท่านไม่สามารถรู้ได้เองหรอกต้องต้องมีพี่เลี้ยงกรณีนี้ก็คือมีผมเป็นพี่เลี้ยงเวลามนุษย์พูดกันเนี่ย หัดพูดที่ละพี่เลี้ยงหรือพ่อแม่เป็นผู้ถ่ายทอด คำพูดความหมายแต่เวลาภาษาเสียงเพลงเนี่ยไม่มีใคร <laughs> ยังไม่มีใครเลยที่มารู้ถึงเนื้อทำนองแบบผมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คงจะมีผมนี่แหละที่ที่จะทำหน้าที่เป็นเป็น ผู้บอกว่า ไอ้ ดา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 เนี่ยมันมาจากเสียงที่อ่าดาห้าสามหนึ่งหก อ่า เจ็ดหนึ่งสองหก เจ็ดหนึ่งสองห้า ห้าต่ำหกต่ำนะอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านก็ลองเพราะท่านเวลาท่านมนุษย์ทั้งหลายร้องเพลงด้วยเนื้อเพลงจำได้แฮะนาราตรีหนึ่งจำว่าคำว่านาราตรีหนึ่งจำได้ อ่าแต่ไม่เคยมีใครบอกให้จำเนื้อทำนองว่ามันมาจากเสียงที่ห้าสามหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสองหก เจ็ดหนึ่งสองห้า ไม่เคยมีใครบอกจำเนื้อจำได้ทำไมจะจำจำเนื้อเพลงจำได้ทำไมจะจำเนื้อทำนองไม่ได้จริงไหมครับหลักมันมีอยู่แค่นี้เองเพียงแต่ว่า <laughs> ตั้งแต่มีเสียงเพลงขึ้นมาที่เรารู้จักกันมาเอาเอาเอาเพราะเฉพาะวัยผมหกสิบเจ็ดเนี่ยตั้งแต่ผมเด็กมาจนกระทั่งผมอายุหกสิบเจ็ดผมไม่เคยมีใครบอกให้ให้ฟังเนื้อทำนอง จดจำเนื้อทำนองแบบนี้เลยใช่ไหมแล้วท่านก็เหมือนกันเพราะงั้นมันก็เป็นของใหม่ ของใหม่นะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ มันคู่มานานนะแต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง นะครับประมาณนั้น อ่าเนี่ยที่ที่ผม พูดกำลัง ถ่ายทอด การถอดเนื้อทำนองให้ท่านฟังตรงนี้นะก็เพื่อที่ให้มันอยู่ในคลิป ไลฟ์สดบน Facebook นั่นเองนะครับเอาละขณะนี้บน Facebook ไลฟ์สดของผม ผ่านไปสามสิบกว่านาทีละเพราะฉะนั้น ก็คงได้ทั้งเนื้อหาทั้งกระบวนการอะไรพอสมควรเลยทีเดียวอ่า อ่าก็ ยังไม่ได้ออกจาก ไลน์นะอ่ะ อ๋อที่ไลน์ผมแชร์หน้าจอ อยู่นะครับแชร์หน้าจอ มันทำได้หลายแบบ คือจบถ่ายทอดสดของ Facebook ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยจบวิดีโอคอลของไลน์ก็ได้มันทำได้ตรงไหนก็ได้อ่ะงั้นขณะขณะนี้ผมจะเลือกเลือกจบ จบ วีไลฟ์สดของ Facebook นะครับผม stop sharing stop sharing ขณะนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูดูหน้าจอผมเต็มๆก่อนนะนะครับก็ขออนุญาต bye bye ท่านตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะกดปุ่ม stop sharing ซะแล้วเดี๋ยวค่อยไป เลิกประชุมวิดีโอคอลไลน์วิดีโอคอลนะครับสามสิบเอ็ดนาทีสี่สิบเก้าวินาทีไปแล้วครับสวัสดีครับ